โอ้มูนี่สงคึกคักต้องเขียนบินสองคนสมุนนะครับ สวัสดีครับ ก็แหละมื้อนี้ได้ออกดีค่อยแหละหัวผูวะ หัวผูออกดีเนาะ เอาไม่อยากโตครับมันห้อย
ขายสี่ตัว
เอามาหมดแล้ว
ครับ
โอ้เป็นไงพอได้กำไรกลับบ้านอยู่แล้วครับ
ครับครับ
แม่ค้าตัวใดดังวะเนี่ย ลองแก้ให้พี่น้องนะ
เลขดังเลขดังหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็บ่ดัง แต่อยากได้ถึงหาหนึ่งแปด นี่บ่ล่ะ
มีแต่แปดหนึ่งไหมพ่อ
อยากได้หาหนึ่งแปดหรอก
หนึ่งแปด
กับหาหนึ่งศูนย์เด้อ ครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกันเช้าวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันพุธที่หนึ่งตรงกับวันแรงงานนะครับแต่ว่าบรรดาในห้อยไม่ได้หยุดเลยครับเมื่อนั้น เช้านี้พาพี่น้องมาที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอบ้านเขว้านะครับจังหวัดชัยภูมิเอกลักษณ์ของเพื่อนคือบรรดาในห้อยเพื่อนที่เอางัวเอาควายขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันแล้วก็ไปเช็คเบิ่งราคางัวราคาควายน้ำกันนะครับ ห้อยควันสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ได้อย่างหมาเมื่อน่ะ
เมื่อนี้พาลูกค้าคนมาหางัวเนื้อจ้ะ
โอ้ได้บ่
ได้จ้ะ
ราคาเป็นไงครับ
ราคาก็ได้สองหมื่นกว่านี่แหละเพิ่นห้องสามหมื่นกว่าได้สองหมื่นกว่า
โอ้ ครับครับครับ
ได้กันอยู่จ้ะ
ตรงนี้เป็นร้านค้าได้ครับเนี่ยคือคือคักเศร้าทั้งหมดละมุนนะครับแม่ค้าแม่ขายก็ได้ครับ วิตามินมาสวัสดีครับผม ได้ไหมตัวเมื่อไหร่ครับ
วันนี้ได้มาสองตัวครับผม
เป็นหัวผูเนาะ
ครับ
เป็นหัวผูแต่ว่าหากเปิดเป็นเนื้อบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดขุนตัวนั้นเปิดเนื้อ
โอ้ตอนนี้เปิดขุนบักลานี่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไป
ตัวนี้เปิดไว้สิบสี่พันครับ
สิบสี่
ครับผม
ต่อดีอีกเนาะ
ครับ
แล้วบักลาฟังคุณได้ครับ
ตัวนี้ยี่สิบสี่พันครับ
ยี่สิบสี่สายเนื้อน่ะเนาะ อ่าคือเอาหัวผูมาเมื่อไหร่ครับ
งัวแมวมี <laughs> ไม่
คือตามจังหวะเนาะ
ครับผม
ช่วงนี้หัวผูรู้สึกว่าจะขายดีเลยครับหัวผูสายเนื้อสายขุนมาขอเบอร์หน่อยไทมิน
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกหกเจ็ดสามห้าสามสี่
ห้อยไทมินมาจากเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ครับ
พี่น้องยังได้ไปขุนด้วยครับด้วยนี่ ราคานี่ราคาเปิดดอกเนาะ
ครับ
ต่อรองเอาได้ครับเด้อนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับของห้อยนิคมมาจากหนองบัวระเวนะห้อยเนาะ ลาตัวนี้นี่ เขาท่านท้องบ่ครับห้อยน่ะ หัวสาว โอ้เขาท่านเขาคืนหรือยังห้อย เขาที่มีอาการหรือยังครับ โอ้ห้อยกันน้ำเข่ามาเป็นหัวสาวแต่ว่าไอ้หลานนี่เฮ็ดเข่ามาเลยครับเนี่ย เฮ็ดเข่ามาแล้วความสูงที่ร้อยสี่สิบขึ้นหมดแล้วเนาะห้อยเนาะ ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ด ราคาเปิดเลยครับเพื่อต่อรองได้เป็นงัวเลี้ยง งัวใหญ่เลยครับงัวสาวงัวใหญ่ที่ขอเบอร์ครับห้อย ศูนย์เก้าหนึ่ง หกเก้าห้า ห้าห้า ศูนย์สองห้อยนิคมจากหนองบัวระเวียนะครับพี่น้องเคยโทรมาต่อรองเราเลยครับเด้อเนี่ย เราเอาสาวใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับยังว่าทันท้องนะครับ แต่ว่าต้องมีติคนมาวิ่งเนาะให้เนาะ หัวใหญ่เลยครับนะ เครื่องดำนะครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พอวงมานี่คือมาโพดแท้
คือปวดหลังงามเนาะครับ
ได้งองามแท้น่ะผิดปกติเลยมันไหนครับ
ครับ ครับ
คู่นึง
ดูนั่นตัวนั้นนี้ลูก
เดี๋ยวนะเอาหลักตัวนี้ก่อนหลักหัวรุ่นตัวนี้เป็นหัวสาวนะพ่อเนาะ หัวสาว
นี่นะครับเราจากที่พานมาพานได้สองรอบแล้ว
โอ้โอ้ผสมแล้ว ผสมได้ ล้อรุ่นบ่พ่อ
แล้วมันผ่านผ่านได้สองรอบแล้ว
ผสมไอ้บ้านๆหรือผสมหลอด
ว่าบ้านว่าบ้านบ้านบ้าน
อ๋อเอาหนังเขาด้วยนะพ่อหนังเขาเด้
เขาก็ได้ที่เดียนแล้ว
ที่เดือนผสมผู้ใดไว้ครับหนังเขาอ่ะ
บ้านคือกัน
พ่อบุ้งเปิดเท่าไหร่เนี่ยคู่เนี่ย
เจ็ดหมื่นน่ะ
ตกตัวละสามหมื่นห้า
เออ
อ๋อ
ห้องเปิดไว้สิดอก
แต่ว่าก็ต่อเดี๋ยวนะพ่อบุ้งเนาะ
ต่อได้ครับ
มาเอาเบอร์มาพ่อบุ้งมาขอเบอร์นะครับเพื่อพี่น้องเพื่อน
พอกัน ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองห้า
ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
พ่อบุ้งเลยครับเด้อ โอ้มื้อนี้เรา มามาดไหมเด้อพ่อบุ้งอ่ะได้งัวใหญ่มาเมื่อเนี่ยงัวงาม
ว่างามไม่ได้ว่าจ้อยหรอกเงิน
ครับ พ่อบุ้งให้หมานนะพ่อบุ้งเด้อ
ครับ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 
ถ้ามีตีโคนนี่บ่มีดอกเนาะรับประกันเนาะ
โมไม่รับประกันครับ ตรวจท้องกับตรวจ
อีหลานี่งัวสาว ล้อรุ่นครับนะ เครื่องดำทั้งสองตัวด้วยครับนี่
เครื่องดำทั้งสองตัว
ลาจะนี่ผ่านจากตัวแล้วพบวงพันลูกอะ
วันที่เรียนแล้ว
ฮะ
ที่เรียนแล้ว
ว่าแม่นเขามีลูกมาจากตัวแล้ว
สองตัว
เอาตัวสองค่าท้องจ้ะ
ตาม
สวัสดีครับ อืม พอพี่น้องมาดูว่าผู้ใหญ่เตี้ยมมาจากบำเหน็จนรงค์ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่นี่จะเน้นวัวเลี้ยงวัวใหญ่เนาะ
ครับหัวใหญ่หัวเลยแหละ
วันนี้ก็ได้สายหูมา
ครับ
ไอ้นี่เป็นโคมหรือว่าเป็นเดี่ยว
เป็นแม่ลูกครับ
อ๋อแม่ลูก
เป็นแม่ลูกเนี่ยลูกมันเนี่ยลูกมัน
ลูกเดี๋ยว ลูกนี่เป็นผู้หรือเป็น
ลูกมันลูกตัวผู้ครับ
เอาลูกตัวผู้
ครับ
ผู้ใหญ่เขาผ่านลูกกี่ตัวแล้วแม่เขานะ
หัวหัวลูกแรกลูกแรกเลย
แม่ แล้วตอนนี้ล่ะผสมหรือยัง
ผสมแล้วครับ
ผสมผู้ใดครับ
ค่อย เอฟ อี เค สาม
โอ้ผสมยี่ห้อ
ครับ
อ๋อเอาไว้
ผสมหลอดแหละ
เอามั่นใส่เนาะพอที่เอาเนื้อหนังนะครับเด้อ
ครับ หลอด
เพราะว่าไอ้สายหูนี่เขาจะได้โค้งสร้างเนาะ
วายเนี่ยดูลูกมันไปไหนน่ะ
ร้อยห้าสิบได้บ่ครับความสูง
โอ้เกินเกินเกิน
เนาะผู้ใหญ่อยากได้เท่าไหร่นะชุดไหนครับ
ก็อยากได้สักสี่หมื่นนี่แล้ว ตกครับ
สี่หมื่น ราคาเปิดดอกเนาะ
ครับนะครับเปิดต่อรองกันได้
ต่อต่อได้อยู่
ครับครับครับ
ไปส่งให้พี่น้องเลยเนาะ
ได้ได้ถ้าสี่หมื่นเนี่ยส่งได้ทั่วประเทศเลย
โอ้ <laughs> มาสาวเบอร์มาผู้ใหญ่ไหม
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองสามสี่ สี่ศูนย์หกเจ็ดครับ
ผู้ใหญ่เตี้ยม
ครับผู้ใหญ่เจ้าบ้านเพชรบอก
บ้านเพชรบำเหน็จนรงค์นะครับ
ครับดังที่สุดคนเดียวเท่านี้แล้ว
เออเสียงใช่ไหม
ขาดทุนเป็นหมื่นก็ไม่ว่า
เออ วัวใหญ่ด้วยครับเนี่ย
ลูกส่งลูกมันนะครับส่งลูกลูกมันอ้วนดีสวยดีลูกมัน
โอ้เขาส่งลูกดีนะผู้ใหญ่เนาะ
เอาส่งดีนะโอ้หัวบนว่า
ท่ายหนาปึ๊กเลยครับผู้ใหญ่
ว่าคุณคิดยังไงหัวดีๆก็ไม่ซื้อเลี้ยงเวลาถูกก็ไม่ซื้อกันซะ
เอาไปขุนนะครับเดี๋ยวเนาะปากลาเนี่ยเนาะ
ครับ หัวลูกมันก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
แดงดีด้วยครับนี่ โอ้ยไอ้หนุ่มน้อย ผู้ใหญ่รับประกันทุกอย่างนะผู้ใหญ่เนาะ
ทุกอย่างรับประกันไปเลยครับอันนี้หัวพื้นบ้านไกลบ้านพร้อม เออต้องยี่ห้อชนิดที่ว่าประกันยี่ห้อกันเลย
หนมซีนะครับหนมก็ถือว่าดีอยู่
หวาย หัวลูกแรกหัวลูกแรก
อืม
ไม่ประจันหนาขายหนาเขาให้ สองไปสามหมื่นขายก็ได้ดอกสามหมื่นเลย จะมีมันพัดให้ตัว สองหมื่นสาม หัวโค้ง ลูก
เดี๋ยวมาดูของวัวของอบตแดงนะครับก็มาจากทางด้านบำเหน็จนรงค์บ้านเพชรเหมือนกันบ่ครับมาตั้งแถวสายเดียวกับผู้ใหญ่เตี้ยมบางหันนะครับ ล่าตัวนี้นี่ เป็นวัวแล้วนะครับอบต
ครับเป็นวัว
งัวสาว เอองัวหน้าแรงเนาะ
ครับ
เป็นงัวเลี้ยงหรือว่าเขาที่เปิดเป็นเนื้อครับเนี่ย
เรื่องก็ได้เนื้อก็ได้ครับแต่ขายราคาเนื้อเลย
เอาอบตว่าเท่าไหร่ครับ
เก้าพันห้า
เลขบ่มีเลขหนานบ่
ไม่มีเลขหน้า
อ๋อเก้าสิบห้า เก้าพันห้าร้อยได้ครับเนี่ย
ไม่น้อยนะ
ต่อได้แน่บ่ครับราคานี้ ต่อดีกบ่
ผมว่าราคาขายเลย
โอ้มองที่เอาเลย
ครับ
โอ้มาจากขอเบอร์นะครับมาอบต
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ห้าหกศูนย์หก
ห้าหกศูนย์หกอบตแดง
ครับ
โอ้เสียงมัน ลักษณะเจ้าของหนา นะ ตัวเดี๋ยวมันพูดนี้ผมมีกำลังใจขึ้นมาเยียบหนึ่งยึด
เดี๋ยวเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยเสถียรมาจากหนองบัวแดงมื้อนี้ก็ได้งัวใหญ่มาดอกเนี่ยห้อยมื้อน่ะ
ครับครับแม่ลูกครับ
ได้แม่ลูกลูกนอนอยู่หั่นนะครับเนาะลูกเป็นผู้หรือแม่ห้อย
ครับ ลูกตัวผู้ครับ
โอ้บักหลา
ครับ
เขาที่พานจากตัวแล้วครับ
ลูกสองโตครับ
ลูกสองตัว
ครับ
ครับความสูงเราได้ห้อย
ความสูงร้อยสี่บ่ขาดหรอกครับ
ที่ออกโทนออกสไตล์เหลืองๆได้อีหลานะครับ
ครับ
ลูกผู้ว่าดีครับ
ครับลูกผู้
มีประวัติบ่ครับห้อยลูกเนี่ย
ลูกครับพ่อบ้านครับ
หลาน้อยนะ โอ้แต่ว่าคือแดงดีเลยฮะ
ครับแดงดี
ห้อยเสถียรเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสามหมื่นหกครับ
สามสิบหก
ครับผม
สามสิบหกนี่ต่อรองได้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปได้ลูกลูกครับเบิ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่ครับเบิ้งแม่เขาก่อน ตั้งมีกี่คนได้ละห้อย
ตอนนี้บ่มีครับ รับประกันให้ครับ
รับประกันเนาะ โอ้เต้านมแล้วไหมครับผมเนาะ
ครับผม
เออสามสิบหกด้วยครับเด้อ มาห้อย
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสองเก้า
สองสองเก้า
แปดหกแปดสองครับ
แปดหกแปดสองห้อยเสถียรจากหนองบัวแดงนะครับ
ห้อยเสถียรน้องประแดงครับ
ไปส่งให้พี่น้องเลยเนาะห้อยเนาะร้อยกิโล
โอ้อันไปจอดรถอ่ะ
เออหางก็ดีแล้วล่ะ อืมหลาน้อย ลูกแดงดีแล้วล่ะห้อยเนาะ
ลูกดีครับ
ลูกดีทรงลูกดี
บะมันสายเก้าครับ
โอ้อีหลานี่เครื่องพาได้ครับนี่ เครื่องพา พี่หลังจะเคยโทรหาห้อยแล้ว
บอกไว้ราคานั้นราคานี้บอกหลายๆราคา
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิง ผู้น้อยสามผู้ด้วยครับเนี่ย ผู้น้อยสามผู้นี่แปดสิบห้าทีครับโอ้ผู้น้อยสามสามตัวนี้เราห้องแปดสิบห้านะครับ แปดสิบห้าต้นท่วนบ่ได้มีเลขหนานบ่ครับ โอ้ เอาคุณพ่อน่ะสามตัวในแปดสิบห้า เออครับ แล้วพี่น้องอย่าไปเลี้ยงเอาไปธุระปะปังนะครับนี่ได้คอเบอร์เจ้าของเรา
เอาบ่ล่ะ
ไม่เห็นเจ้าของแล้วอ่ะ
เราว่าท่านไหนเขาเราว่าท่านกลับไงหรอวะ
เสี่ยวอยู่ ยังไงก็เอาอ่ะ
เราหาถึงว่าอยู่
มาขอเบอร์นะครับพ่อห้อยเบอร์โทร
ผมว่าจะถือโทรศัพท์จะเดียว
เตี้ย
เบอร์ผมยังให้เบอร์พ่อยี่ปี
เบอร์พ่อยี่ปีน่ะ
อ้าวเบอร์เดี๋ยวขอ
เจ้าของรถเพิ่นเนี่ย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
สี่สามห้าห้า
สี่สามห้าห้าเจ้าของเราซื้ออย่างครับ
ซื้อผี
ซื้อปี
ซื้อผีตาผี
เพพอพาน
แมน
อ๋อครับเอาพี่น้องไปโทรหาแล้วตามเบอร์ที่ห้อยเราให้ได้ครับ สามตัวนี้แปดสิบห้า พาพี่น้องเบิ่งหัวของห้อยเขียนเลยครับ จะยืดสามตัวมาห้อยเขียนมาใกล้ด้วยอันนี้เป็นหัวผูงหัวแม่
หัวแม่ครับ
หัวแม่นางตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เอาเกี่ยวสามหมื่นเกี่ยวสองหมื่นที่
สองตัวนี้สองหมื่น
สองตัวนี้สองหมื่นเอ็ด
เนี่ยนางขาวด้วยครับเดี๋ยวด้วยนางขาวกับ
นางขาวกับนางคุณนางคุณ
นางขาวกับนางแดงตัวนี้ เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นพันตัวละหมื่นห้าร้อย
ตัวละหมื่นห้าร้อย ใส่ตัวไหนครับ อันนี้เด้ตัวนี้เด้ครับตัวไหน
ตัวนี้ก็สองหมื่นพัน
อ๋อตัวใหญ่สองหมื่นพัน
เกี่ยวสองหมื่นนั่นแหละตัวนี้มันงวยได้สองปีหนึ่งเดือนแล้ว
หัวตัวนี้มันสูงเขาท่าก็กัน
ครับมันขึ้นแล้วเมื่อวานนี่มันโค้งหัวน้อยมูนี่แล้วอย่างที่เขาออกแล้วล่ะ
ร้อยสี่สิบฟุตด้วยไหนครับความสูงอ่ะสองหมื่นหนึ่งพัน
โอเคเลย
ส่วนนางขาวนี่หมื่นห้าร้อย
นางแดงอยู่นั่นก็หมื่นห้าร้อย
นางแดงนี่ก็หมื่นห้าร้อย ห้อยเขียนขอเบอร์เนี่ย
ครับศูนย์แปดแปด
ครับ
สี่แปดสามหกศูนย์แปดแปดครับ
สามตัวนี้ก็ได้เป็นสี่หมื่นกับอีก
สี่หมื่น
สองพัน สี่หมื่นสองพันได้ครับสามตัว ที่เหลือก็ท่านที่เทียบไปจากยังก็ตกตัวหมื่นกว่าบาทเนาะ
เท่านั้นแล้วเฉลี่ยเขามันน้อย
อ่ะต่อเราครับตัวละหมื่นกับห้าร้อย
ๆก็ได้แก้ผม แก้เราอยู่
ห้อยเฉียน ไอ้เปลือกตาเขาเป็นยังนะครับน่ะ
มันมาจากที่ครับเขาไม่รู้จักกันเพราะว่าซื้อมาแบบนี้เลยครับ
อ๋อเปลือกตาเขาคล้ายๆกับเป็นติ่งออกมาเนาะ หนังแดงนะครับ
ผมมาขายตามสภาพ
อ๋อตามสภาพ อืม แล้วเปิดเป็นราคางัวเนื้อด้วยครับสองตัวนะ
ครับการเป็นหัวเนื้อนั่นแหละนี่
ครับเปิดเป็นงัวเนื้อ พระพี่น้องเบื้องสายหูของห้อยยานะครับได้มาหูได้มาจากตัวมันนะห้อย
ได้มาสองตัวครับ
อ๋อทั้งสองเลยเนาะ มีก้อนลาดตัวนะ
ลูกดวงตะวันครับ
ลูกสาวดวงตะวัน อายุได้ครับ
อายุยี่สิบเดือนครับ
อ๋อ เอ๊ะหัวสี่เขาขึ้นกายบ่ห้อยหัวไปเนี่ย
มันต้องสองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่งอ๋อมันเป็นหัวใหญ่เนาะโค้งสร้างใหญ่ร้อยห้าสิบได้บ่ครับ
ได้อยู่ร้อยหกสิบครับ
พี่ลาเนี่ย
ครับ
หัวใหญ่เลยครับสูงถ่วมกระบะเลยเท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าต่อรองเลยเนาะ
ครับต่อรอง
ล้มทรง
ครับล้ม
ที่นี่อีหลาฟังพุ่นเด้
อีลาฟังพุ่นสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าประวัตินี่บ่ครับ
ประวัติบ่รู้ครับ
อื ห้อยยาหนองบัวขาว
ตัวนี้มีใบ
อีหลานนี่มีใบเกิดอ่ะ
มีใบ ครับมีใบเกิด
มาห้อยยาขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกสองหกห้าสี่แปดครับ
ห้อยยาหนองบัวขาวนะครับเด้อมันหวานนะห้อยยาเด้อ
ครับผม ครับ
รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับรับประกันทุกอย่าง
เออครับเอาเพื่อพี่น้องได้สายหูด้วยครับเนี่ย ครับเบอร์ไอ้ที่เราห้องมันเราราคาเปิดได้ครับเด้อ โอ้ร้อยหกสิบครับเนี่ยตัวใหญ่แท้ เรียบเรียบดีเนาะห้อยยาเนาะ
เรียบดีอยู่
ว่าได้เป็นข้อสิ่งหรอกเด้อ
บ่ พอดีไป บ่มีตำหนิจักอย่างดอก
อืม
ตำหนิแต่บ่ทันอ้วน
เออ <laughs> เดี๋ยวฝนลงมานี่ก็ที่อ้วนดอก เออพุ่มหางดีแล้วแหละครับนะเครื่องดำนะครับทั้งสองตัวเลย
จะมันรู้ไหนไหนด้วย
อืม อ๋อนี่เป็นลูกบ้านๆนะห้อยเนาะ
จ้ะ
ลูกบ้านๆความ
หวานในสวน
ห้อยเขียนว่าความสูงเราที่ร้อยห้าสิบถึงวะ
บ่ถึงบ่ถึงร้อยสี่สิบกว่าครับ
สี่สิบ สี่สิบนะ
ครับ
เออมองจากได้แท้ๆเท่าไหร่ก็ห้อย
สัก ถามถามตลอด
สามสิบห้า
เออสามสิบห้าอ้าวเบอร์มาเนี่ยมาครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงมั้ย
ศูนย์อะไรบอกก็ช่วย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสองแปด
ครับ
หกสามห้าหกครับ
อืมมาจากโคราชที่ห้อยอ่ะเอออ่ะ
ครับผมครับผม
ลูกนี่เป็นบักหลาน้อยได้ครับนะแล้วทรงลูกดีน้อยเนาะ
จ้ะลูกโครงสร้างดีจ้ะ
เออ
งอลูกงอลูกเลขครับ
ครับห้อยเกียรแล้วกำลัง
ไม่แก่นนะกำลังจีบอยู่ครับจีบอยู่
กำลังจีบอยู่ครับกำลังเลี้ยงเยอะเออ
ครับไม่แก่น
แม่เขานี่โล้นธรรมชาติ
ต้นธรรมชาติจ้ะ
นี่ถือว่าเป็นงัวงามเลยครับนี่ก็ได้งัวงามงัวเลี้ยงขาคือว่าได้เป็นข้อ
จ้ะ ไม่มีไม่มีตำหนิจ้ะ
รับประกันโคราชนี่มาจากอำเภอไหนครับ
รับประกันทุกอย่าง อำเภอด่านขุนทดจ้ะ
อ๋อด่านขุนทดอ่ะ
เอ๊ะผมจะมีโก้ได้แต่ละตัวได้ไหมใหญ่
เป็นงัวเลี้ยงงัวงามเลยครับนี่
งาม สมัยก่อนก็หลายหมื่นนะ
แมนครับอ่ะ
มีด่างมีดอทก็ด้วยมีมัน
ไม่ไม่มีตำหนิ
พี่น้องลองโทรถามมึงนะครับเด้อเพื่อเรายังไม่ได้ขายได้ขายแล้วก็แห้งดีครับ ไปเอาไปเลี้ยงราคาพอฟังของเราอยู่
สั่ง
อย่าไป ขุนไว้เล่นๆ ไหนเอางอฝาก ไหนว่ามันมัน ไป ไปไทยไปไทย ดีนะ ขออะไรกันตังไงกันตัง ใหญ่มันห่วยไปเลยมันไว้ไปค่าอาหารอะไร ไปซื้ออาหารมันกิน ใจเย็นนี่พี่ อาหารมันกินมันก็ฟื้นๆอย่างนี้
มาเจอพ่อสมานอยู่ท้ายตลาด <laughs> พ่อสมาน
ครับครับสวัสดีครับ
มาจอดไก่เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้นอนตื่นสวย
เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องมากันนะครับเรามาจอดท้ายตลาดเลยเพื่อนนะ <laughs> ครับมื้อนี้ของถือว่าเข้าหลาย
ครับของเขาหลาย
รถล้นตลาดเลยเมื่อไหร่ครับ
ครับครับแม่นอยู่
มาพ่อสมานเอา
ครับ
หนังนี่ครับเอาว่าเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอา
เปิดไว้
ตัวนี้เอาสามพันหาครับสิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยหัวสาว
แม่นครับ แม่นหัวเสาครับ
เอ่ออ้วนดีแล้วนะอองป้องโยทองเราอะ
ครับ แม่นครับ
นี่ได้ตัวเห็นได้ท้ายตัวที่สอง
เห็นเนื้อไทยมือนี้หมื่นสี่ครับ
สิบสี่
ครับ
นี่ก็หัวสาว
ครับตัวนี้ก็หัวเสาครับ
หนังเหลือง แต่ว่าสูงก็ตัวบางหันเด้อครับ
แม่นครับครับ
อ่ะตัวนี้ครับเห็นได้ท้ายนี่อีก
ตัวนี้ก็สิบสามห้าร้อยครับเนี่ย
สิบสามห้าร้อย
ครับ
เอออีหลานี่เครื่องดำตัวนี้ได้ครับนี่
เออตัวนี้หมื่นสี่ครับเนี่ย
เป็นซีเออตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ หมื่นสี่
แม่ ส่วนทางหน้านี่คือเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับตัวตัวนี้แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกนี่เป็นลูกนอนอยู่นี่แดงน้อย
ครับอืม
ถ้าได้พ่อสมานลูกแม่ลูกนะเปิดไว้
เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับเออลูกแม่ครับ
เออลูกเป็นลูกแม่
ลูกแรก
หัวลูกแรก
แม่ลูกแรก
พ่อสมานในเบื้องหน้ากับทั้งพุ่นไป
ครับครับ
เออโอ้ลูกแดงกี่ดอนเนาะ
ครับลูกแดงดีครับ
เออแม่ลูกสามหมื่นได้ครับนี่
ครับแม่ลูกสามหมื่น
หัวใหญ่ ร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
หรือไปแปรห้าพุ่นแล้วครับนะ
ร้อยสี่สิบ ครับแม่น
หมื่นสี่หมื่นสามเลยครับเด้อหมื่นสามห้า หมื่นสี่หัวสาวน้อย
แล้วละหมื่นสี่แล้วละหมื่นสามห้าร้อย
สี่ตัวนะครับ พี่น้องค่อยโทรมาต่อกับพ่อสมานเอา
แต่ว่ากัน กันยก ครับกันยกเบิดก็ราคาก็คุยกันได้อีกหลาย
ครับ นั่นหนังเขาทางเราอยู่ อ่ะเดี๋ยวย้ำเบอร์พ่อสมานอีกรอบครับ ก็พี่น้องโทรหากับ ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า
ครับ
เบอร์พ่อสมานเด้อครับเด้อเนี่ยค่อยโทรหาพ่อเหรอ พ่อสมานแค่หมานเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับครับครับ
มาเจอห้อยก่อนห้อยก่อน
ครับสวัสดีครับ
เป็นไหนก็กิจการอัดเสียงอะครับช่วงนั้นเฮ็ดประทัน
โอ้ขอทาครับเนี่ยอันฝนก็ตกหลายหลายเสียงครับคนเกี่ยวเลยผมก็ไป
อืม
อัดเอ้น้ำก้นรถเกี่ยวไปเลยครับ
ก้อนเท่าไหร่ครับ
ก้อนละยี่สิบบาทครับมาเจ็บเอาเองเลยครับ
มารับถึงที่
แมนครับหลายๆครับ
มือหนึ่งมือหนึ่งได้ประมาณจากร้อยก้อนครับเพื่อพี่น้องมา
เป็นพันก้อนเลยครับพันเพียงนาครับต่อมือครับ
ต่อมือนะ อ๋อหายเพิ่นได้บ่ครับ
หาได้ครับ
เอาเบอร์มาก่อนครับมา
ศูนย์เก้าเก้าแปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
ครับ แล้วมื้อนี้มีหัวผู้มาสองตัว
แมนครับ
อ๋อเอาละ
เอามาห้าตัวพุ่นละครับ
เออแล้วอยู่สอง
เหลืออยู่สองครับ
สองตัวนี้ว่างในที่ไหนครับ
สองตัวนี้ว่าตัวละ ยี่หกห้าร้อยครับ
เอาไปยังไงไปขุน
เอาไปขุนครับ
เนาะเอาไปขุนนะครับได้อ่ะพี่น้องถ้าอยากได้ฟางอัดก้อนได้ครับได้หรือว่าเฟียงอัดก้อนก็โทรหาเราตามเบอร์นั่น
ครับ แมนครับเชียงน้ำปังครับ
ครับ ถ้าพี่น้องบ่มีรถมาทุกมาลากด้วยล่ะ
บริการส่งฮอดบ้านก็ได้ครับ
เออก็ที่ขอค่าน้ำมูกน้ำมัน
แมนครับแต่แต่ไก่แต่ไก่คุยกันได้ครับโทรมาคุยกันได้ครับ
อ๋อ ครับครับครับ เออ ได้ยินข่าวว่าวันเสาร์หน้าพี่น้องในห้อยเพิ่นก็สร้างหลายร้อยก้อนอยู่เนาะเดี๋ยวที่ไม่เพิ่นตลาดนัดบ่
แมนครับแมนครับ แมนครับ
ห้อยก่อนว่ารับประกันว่าเฟียงแล้วนี่
เขียวเขียวครับไม่งามครับ
งามแท้ เขียว เออครับครับ
เดี๋ยวจะออกมาโชว์ตลาดให้พี่น้องเบื้องน้ำครับ
อืมครับครับครับอ่ะท่านมาให้ก่อนเด้อ
ครับครับ
ครับครับสวัสดีสวัสดีมาเจอพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากอำเภอบ้านแท่นดิครับ
ครับมาจากบ้านแทนครับผม
มื้อนี้มาหางัวไปเลี้ยงกันบ่ครับ
ครับมาเลี้ยงครับ
ได้ตัวครับมื้อน่ะ
อ่าได้ตัวหนึ่งครับตัวนี้แหละครับ
ได้ตัวนึง
ครับ ราคาสามสิบกว่าเนี่ยนี่แหละครับ
อ๋อ หนังใหญ่เนี่ยเนาะ
ครับผม
อ๋อ
มาท่องที่เหรียญครับล้อไปตรวจที่กันแหละครับ
เป็นยังไงราคามื้อนี้ตามที่มาเลาะเบิ่งตลาดครับราคาพอฟังบ่
ก็ พอฟังพอซื้ออยู่ครับ ผู้ผู้ที่ที่มีทุนนะครับเป็นตาซื้ออ่า
เต้ อืม
เป็นตาซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ซื้อไปเลี้ยงไปเก็บไว้เนาะ
ผู้มีทุนเนาะครับเขาสิสามารถเรียกเอาแม่ใหญ่ๆแม่บอกนะครับ
อืมเพราะว่าตอนนี้ราคางัวก็ค่อนข้าง พอไปแต่ฟังพอง่ายเนาะราคาถูกแน่อยู่
ครับ ผู้ซื้อสำหรับผู้ซื้อเนาะผู้ขายผู้ขายก็
สำหรับผู้ซื้อ
ให้ว่า ทนเนี่ยจังหน่อย
เออนั่นแหละ
ขายกั้นไว้คันบ่เดือดร้อนนี่ลีก็ได้
โอ้เรา เรามาจากบ้านแท่นมื้อนี้ตั้งเป้าไว้จากโตครับมื้อเนี่ย
ครับ ก็ ก็สิได้ได้สองตัวแล้วแม่นางน้อยอีกตัวหนึ่ง
อ๋อได้ได้สองตัว
ครับ ครับ อันนี้ก็นี่ก็ฝากอีพอเราไปตรวจ
บ้านแท่นอยู่ บ้านไหนครับบ้านแท่น
ผมอยู่บ้านเดียวกับเสียหลงนะครับจากครับ
ตำบลบ้านไหนครับ
สะพังครับสะพังครับ
อ๋อสะพัง
ครับผม
อ๋อบ้านแท่นสะพังนะครับอยู่บ้านมีหลายตัวบ่ครับอยู่บ้าน
ครับ บ่มีครับ
อ๋อเพิ่งจะมาเลี้ยงดีครับ
ครับ
อ๋อซื้อไหนครับเนี่ย
ซื้อสันครับหลังสันครับ
อ๋อซื้อสารหลังสารอ๋อ
ครับ
มื้อนี้เราได้สองตัวเด้อรู้บ่ครับว่าตลาดนี่เพิ่นเป็นตลาดเอางัวไปถึงรถอะครับ
รู้ครับติดตามน้ำหมอมาโดนครับหลายคลิปแล้วครับผม
อ๋อ นี่เป็นครั้งแรกบ่ครับที่มาซื้องัวเนี่ย
ครับเทื่อเทื่อแรกเลยมาซื้อครับบ่เคยซื้อคือกันครับ
อะไรที่นี่เบื้องยากบ่ครับหลังจากเขาตัดสินใจมาซื้องัวไปเลี้ยงมื้อนี้
ก็ตัวเขามาเขาก็เบิ่งให้มันละเอียดแล้วครับ คุยกับ ผู้ขายให้มันเรียบร้อยแล้วครับ ว่าเพิ่นรับประกันบ่ท้องบ่ท้องค่าทุกค่าทอน
อ๋อ อ๋อเขาต้องคุยเรื่องเงื่อนไขให้ตกลงกันได้เนาะ
ครับนาง หาหมอครับ แม่นครับเบิ่งว่าเพื่อนเลี้ยงเล็บเลี้ยงหยังเขาก็เบิ่งเอาแล้วเล็บงามบ่งามนี่หยังเขาอีหยังแต่ครับ
อ๋อ อืม ส่วนอื่นเขาก็เบิ่งได้อยู่ อ๋อแต่ว่าพวกหลักๆภาพรวมต้องคุยกับเจ้าของงัวให้ได้
ครับ
อ๋อเพื่อพี่น้องทางบ้านนะครับผู้ลางคนเพิ่นก็ ลังเล
ครับ
บ่กล้าตัดสินใจซื้อเพราะว่าบางครั้งมันก็มีงัวงามมันคือหมากันเนาะตลาดนี้ก็ได้ครับเพิ่นย่านมีปัญหาย่านมีตำหนิติโคนก็คือให้รับประกันแบบตั้งที่คุณสัน
ครับ ครับ ครับเงินมันก็บ่แม่นน้อยบาทมันหายากเนาะครับเนาะ
อ่า คุยกับเจ้าของงัวให้แน่นอนกันนะครับเนาะอืมครับครับครับ
ครับ กันบ่ได้เขาก็คืนเงินกันแล้วครับ
ครับ
มาจำกัน
ได้ไปก็ให้ค้ำให้คุณนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ
มาเจอเสียมาดยังมองเขียนบินเสียมาดสวัสดีครับผมมื้อนี้เสียมาดเป็นในการซื้อขายตลาดบ้านข่าวมื้อน่ะ
กะโอเคครับคึกคักครับ
เนาะ
ครับคึกคักอยู่ครับหัวผูขายดี
มื้อนี้ เสียมาดได้มาทั้งหมดจากตัวมื้อน่ะ
สิบห้าครับ
เบ็ดเสร็จสิบห้าตัวขายเบิดเลย
ครับผม
เป็นงัวยังขายดีมื้อน่ะเสียมาด
หัวผูครับหัวผู
งัวผู้
ครับ
หัวผู้คุณละผู้
หัวผูหัวโค้ง
หัวขุนเอ้ยหัวผู้ขุนหัวผู้เนื้อ
ครับผม
โอ้หัวเลี้ยงได้ครับเป็นไง
หัวเลี้ยงกะขายได้อยู่ครับ กะ กะพอทองหัวผูครับช่วงนี้
ราคาได้ครับเป็นไหนราคา
ราคาก็ดีครับ
ราคาเริ่มขยับสิครับ
เริ่มขยับขึ้นนิดหน่อยครับ
แต่มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศแล้วงัวเนื้องัวผู้นะครับที่ขายดีเนาะเสียมาดเนาะ
ครับผมเมียนเมียนเมียน
สิบห้าตัวเบิดเลยมื้อน่ะ
ครับครับเพื่ออยากขายดีมาลดตลาดนัดหนองบัวขาวครับ
โอ้ เปิดทุกวันใดครับเสียมาด
เปิดทุกวันพุธครับ
อ่ะเพื่อพี่น้องเพื่อนอยากได้งัวอยากได้อย่างไปเลี้ยงไปขุนไปอย่างเสียมาดขอเบอร์เนี้ย
พุธกับเสาร์ ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
เสียมาดหรือว่าสมมาตรได้ครับเด้ออ่ะสวัสดีครับเสียมาดครับ
ครับ